สักครู่นะครับ ได้ยินไหมคะตอนนี้ฆราวาสนั่งตามอัธยาศัยที่ผมเป็นห่วงในเรื่องที่นั่งของพระคุณเจ้านะครับ
ด้านขวามือโยมก็เป็น วิธีเก็บข้าวของคนอินเดียนะโยมนะก็คือเก็บกันมาอย่างนี้ตั้งนานแล้ว มีข้อดีอย่างไรโยมเก็บข้าวแบบนี้ ไม่ต้องใช้พลาสติกคลุมนะโยมนะก็คือปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ที่อินเดียนะโยมนะเป็น ประเทศเดียวนะโยมนะที่ คนให้ต้องระวังโยมแล้วว่าคนให้ต้องมีเอาชีวิตให้รอดนะโยมต้องให้แล้ว โยมควักแบงค์สิบออกมานะโยมนะโยมเห็นว่าเป็นแค่สิบรูปีประมาณห้าบาทโยมแต่ว่าเขาเห็นนะโยมเหมือนกับทองนะโยมนะ ได้ยินไหมวะ ส่วนเนื้อที่อินเดียที่นิยมทานก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างมีปลาไก่ปลากับไก่สองอย่างเรามองไปนะโยมนะเราก็จะเห็นเจดีย์ พุทธคยาอยู่ไม่ไกลนะโยมจะมาประมาณว่าประมาณสักสองร้อยถึงสามร้อยเมตรห่างจากริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา จะพาโยมไปดูบริเวณที่พระองค์ไว้ฐาน ซึ่งก็เป็นที่ที่ครูบาอาจารย์ได้ชี้จุดไว้นะโยมนะว่าลากเส้นตรงนะโยมนะจาก ตรงบริเวณต้นอาชาปรัตนิโคตไปจนถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์โยมแล้วว่าจุดตัดที่ได้นะโยมนะก็จะอยู่ประมาณตรงบริเวณที่เราจะไปข้างหน้า แล้วก็ประกอบกับมีต้นโพนะโยมนะต้นใหญ่อยู่ด้วย
ครับผมอาจารย์ครับ ครับ
Sorry.
ที่นี่คืออินเดียไม่มีแตรไม่ได้ ต้องมีเสียงแตรตลอดเวลา
รถไปกลับเดี๋ยวเราไปกลับรถเพราะเรากลับรถไม่ได้
แม่น้ำเนรัญชลา ซึ่งปัจจุบันไม่มีน้ำสักหยดเลย
ครบนะโยมนะ ครับ หลังจากวันนี้ไปนะโยมนะเราก็จะใช้บัสคันนี้ตลอดมาซึ่งชาวบ้านเขาก็จะมาซักผ้ากันอยู่เป็นประจำ น้ำนิดเดียวนะซักได้ นะจะเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนขบวนต่อไป เนาะจะวนกลับไปทางเก่าไม่สงวนลิขสิทธิ์นะโยมกลับไปบ้านมาตากผ้าแบบนี้ก็ได้นะโยมนะ ส่วนซักผ้าก็ซักตรงไหนโยม อ่าแต่ถัดไปนิดหนึ่งโยมจะเห็นสายน้ำ ที่เป็นแม่น้ำที่มีความใสสะอาดอยู่ เห็นไหม น้ำขนาดนี้ซักได้นะโยมนะ น้ำขนาดนี้ซักผ้าได้แล้วเป็นความสามารถของคนอินเดีย หลังจากที่เราซักแล้ว เราจะตากผ้าให้มันแห้งเขาก็ตากให้มันแห้งเหมือนกันไม่เห็นต่างกันตรงไหนเลยใช่ไหม
โอ้ทางแจกจอด
สำหรับ พุทธคยานะโยมนะเราว่าถ้าย้อนหลังไปโยม ประมาณสิบกว่าปี เป็นธรรมชาติมากๆไม่เหมือนในปัจจุบันนี้นะโยมนะปัจจุบันนี้ก็ เริ่มมี การมาลงทุน ในสิ่งต่างๆใช่ว่าร้านค้าร้านอาหารโรงแรมแบบนี้ แต่มีและปีหาแต่ว่าเป็นที่สุดอยู่หรือเปล่าเพราะว่าใน ปัจจุบันนี้มองดู ความเจริญก็เริ่มเข้ามาแล้ว ในแต่ละปีแต่ละปีก็มีสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป สำหรับ พุทธศาสนานะโยมนะพุทธศาสนา ตั้งแต่ใน สมัยครั้งพุทธกาลนะก็ได้มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ที่พระองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานออกไป ก็ได้มีการทำสังคายนา พระธรรมวินัยส่วน ทางฝั่งทิเบตทางฝั่งจีนทางของภูฏานหรือว่าเวียดนาม ก็เป็นทางฝั่งนิกายมหายาน
นั่นดีกว่านะ นะครับ เออ ตังไม่ให้ตังเนี่ยแล้วเป็นแต่ความพอใจของเรา บางทีเขาแขกเข้ามาเรามาจัดไปอย่างงี้เขาก็ไปจัดไปแต่ว่านะศิลปะวัฒนธรรมย่อมแตกต่างกันอันนี้มนต์เข้าด้านในเลยครับด้านใน ด้านในได้แค่นี้นะบางทีเขาไม่อนุญาตเข้าไปด้านนี้นะเดี๋ยวเราเห็นจะได้ว่าเป็นพุทธประวัติเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นลักษณะของลักษณะของนะทางมหายานนะโยมนะมหายานโดยเฉพาะนะฝั่งซ้ายมือของอาตมาภาพก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ที่พระองค์นะ อ่า ครับเป็นเป็นปั้นครับ ของพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยครับนะ
เดี๋ยวถ้าท่านไม่มีใครถ่ายให้เรียกใช้เองได้ค่ะ
ก็ขออนุญาตในการสำรวจสภาพ
เอาวิวนะคะ คนไม่เน้นนะคะ
นะ ก็ไปยั่วยวนบุรุษเหล่าอื่นที่ยังคล้องอยู่ในกามนะเป็นอย่างนั้นโยมนะ ตรงนี้ไหว้พระได้ทำบุญได้นะโยมนะโดยเฉพาะหยอดตู้นะโยมนะหยอดตู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะนามว่าโคตมะนะโยมแต่ว่าท่านปั้นลักษณะของมหายานนะบางองค์ที่อาตมาไม่ทราบเหมือนกันว่าด้านขวากับด้านซ้ายนี่เป็นพระโพธิสัตว์แต่ว่าพระพุทธเจ้าในองค์องค์ต่อไปหรือองค์ใช้เครื่องดนตรีก็คือกองหนังนี่นะโยมก็จะมีอุปกรณ์ในการตีนะ ไม่ไม่ได้ใช้มือตีนะโยมนะก็คือมือนี้ท่านจะจับไม้ไม้ที่เป็น นี่ทางเข้าโยมก็ไปอยู่ด้านนอกก็ได้นะด้านนอกด้านนอกเราก็จะได้เดินทางไปอีกประมาณที่หรือสองที่นะ ก็ ตอนนี้มีรอยปักของภาษาไทยด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนไทยเนี่ยก็ มาขอร่วมทำบุญบริจาค หรือถวายผ้า พระโคตมะพระพุทธเจ้า ได้ แล้วนี้เราก็รู้แล้วว่า ภาษาไทย ไทย